สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล่มที่ 1 นะคะ ค่ะเป็นบทที่ 4 เรื่องการวัดน้ำหนักในหน้า 144 ถึง 146 นะคะค่ะเราไปดูกันค่ะ ค่ะต่อไปในหน้า 144 นะคะ การบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ก็จะมี ทั้งบวกทั้งลบนะคะค่ะไปดูข้อที่ 1 นะคะ5 กิโลกรัม300 กรัมกับ200 กรัมรวมกันเป็นเท่าไหร่นะคะ ค่ะแล้วก็จะมารวม 300 กรัมรวมกับ200นะคะก็จะได้500นะคะ500 กรัม5 กิโลกรัมไม่มีตัวบวกนะคะแล้วก็ใส่ไป เป็น5 กิโลกรัม500 กรัม ต่อไปในข้อที่ 2 2 กิโลกรัม4กับ4 กิโลกรัมนะคะ750 กรัม750 กรัมไม่มีตัวบวกนะคะก็ใส่ไปเลย750 กรัม ไปก็2บวก4นะคะก็จะได้6 กิโลกรัม750 กรัมนะคะ ข้อที่ 3 100 กรัม กับ1 กิโลกรัม500 กรัมรวมเป็นเท่าไหร่100รวมกับ500 กรัมนะคะนี่เป็นกรัมเหมือนกัน ก็จะได้600 กรัมนะคะ1 กิโลกรัมไม่มีตัวบวกนะคะก็ยังเป็น1 กิโลกรัมอยู่นะคะ จะได้1 กิโลกรัม600 กรัมต่อไปในข้อที่ 4 4 กิโลกรัม400 กรัมนะคะกับ8 กิโลกรัม300 กรัมนะคะ รวมกัน หน่วยที่เป็นกรัมก็บวกกันก่อน400บวก300ก็จะได้700นะคะ ต่อไปก็จะเป็นกิโลกรัมบวกกันคือ4 กิโลกรัมบวกอีก8 กิโลกรัม4บวก8ก็จะได้12นะคะ12 กิโลกรัม700 กรัม ต่อไปในข้อที่ 5 7 กิโลกรัม200 กรัมกับ2 กิโลกรัม600 กรัมนะคะกรัมเอากรัมมา หน่วยกรัมมาบวกกันก่อนนะคะ200บวก600ก็จะได้800 กรัมนะคะ7 กิโลกรัมบวกกับ2 กิโลกรัมก็จะได้9 กิโลกรัม นะคะก็จะตอบ9 กิโลกรัม800 กรัม ข้อที่ 6 650 กรัมมากกว่า400 กรัมอยู่เท่าไหร่นะคะก็เอามาลบกัน ค่ะมากกว่ากันเท่าไหร่นะคะ นะคะ ลบออก 400 ก็จะเหลือ 250 กรัมนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 1 กิโลกรัมครึ่งคำว่าครึ่งนี้ก็คือ 500 กรัมนั่นเองนะคะ มากกว่า 500 กรัมอยู่เท่าไหร่นะคะคำว่าครึ่งเนี่ยก็คือ 500 กรัม ก็ 500 ลบ 500 ก็จะเหลือ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็จะเหลือ 1 กิโลกรัมนะคะ ค่ะเหลือ 1 กิโลกรัม 5 กิโลกรัม 700 กรัม น้อยกว่า 10 กิโลกรัม 800 กรัมอยู่เท่าไหร่นะคะนี่ 10 กิโลกรัมจะมากกว่า 5 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวตั้งนะคะ 800 ลบออก 700 ก็จะเหลือ 100 กรัมนะคะ 10 ลบออก 5 ก็จะเหลือ 5ก็จะตอบ 5 กิโลกรัม 100 กรัมนะต่อไปในข้อที่ 9 3 กิโลกรัม 200 กรัม น้อยกว่า 4 กิโลกรัมครึ่งอยู่เท่าไหร่นะคะ 4 กิโลกรัมครึ่งมากกว่า 3 กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นตัวตั้ง 4 กิโลกรัมคำว่าครึ่ง ครึ่งตัวนี้ก็คือ 5 ขีดนะคะ ครึ่งกิโลกรัมนะคะ 1 กิโลกรัมมี 10 ขีด หรือว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ครึ่งหนึ่งก็คือ 500 กรัม ลบออก 200 ก็จะเหลือ 300 นะคะ ต่อไปก็ 4 กิโลกรัมลบออก 3 กิโลกรัม ก็จะเหลือ 1 กิโลกรัม 300 กรัม ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ 8 กิโลกรัม 500 กรัม มากกว่า 1 กิโลกรัม 100 กรัม อยู่เท่าไหร่ 500 กรัมลบออก 100 นะคะ ก็จะเหลือ 400 นะคะ มาใส่ด้านนี้ ใส่ตรงช่องกรัม ต่อไปก็ 8 กิโลกรัม ออก 1 กรัม 1 กิโลกรัม ก็จะเหลือ 7 นะคะ 7 กิโลกรัม 400 กรัมนะคะ อันนี้คือในหน้า 144 นะคะ ค่ะ ไปดูในหน้าต่อไปค่ะ คือหน้า 145 นะคะ เขียนแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ เขียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่ 1 5 กิโลกรัม 500 กรัมนะคะ รวมก็คือบวกกับ 2 กิโลกรัม 500 กรัมนะคะ บวก 500 บวก 500 ก่อนนะคะ ก็จะได้ 1,000 กรัมนะคะ 1,000 กรัม ต่อไปช่องกิโลกรัม 5 บวก 2 ได้ 7 นะคะ ได้ 7 ทีนี้เรามาดูนะคะ 1,000 กรัมเนี่ยเท่ากับ 1 กิโลกรัมนะคะ ก็จะต้อง แปลงหน่วยนะคะ ไปรวมกับกิโลกรัม 1,000 กรัมก็คือ 1 กิโลกรัมก็ 1 บวกอีก 7 ก็จะเป็น 8 นะคะ ช่องกรัมก็จะ เหลือ 0 ละ เพราะว่าแปลงไปเป็นกิโลกรัมแล้วนะคะ ก็จะได้ 8 กิโลกรัม ตอบ 8 กิโลกรัมนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 6 กิโลกรัม 200 กรัม มากกว่า 3 กิโลกรัม 400 กรัมอยู่เท่าไหร่นะคะ 200 กรัมเนี่ยลบออก 400 กรัมไม่ได้เนี่ย ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องกระจายมา จากกิโลกรัมนะคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ก็ต้องเอามา 1 กิโลกรัม ก็คือ 1,000 กรัมนะคะ ของเดิมมีอยู่ 200 กรัมนะคะ ก็รวมไปก็จะได้ 1,200 กรัม นะคะ ช่องกิโลกรัม จาก 6 กิโลกรัมนะคะ กระจายไป 1 แล้วนะคะ ก็จะเหลืออยู่ 5 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการลบในช่องกรัมนะคะ 1,200 ลบ 400 ก็จะเหลือ 800 นะคะ 5 ลบ 3 เหลือ 2 นะคะ เหลือ 2 เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบ 2 กิโลกรัม 800 กรัม ค่ะ นี่ในข้อที่ 2 ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 7 กิโลกรัม 300 กรัมนะคะ บวกกับ 8 กิโลกรัม 700 กรัม มาบวกกันนะคะ 300 บวก 700 ก่อน จะได้ 1,000 กรัมนะคะ ได้ 1,000 กรัม ต่อไปก็ 7 บวก 8 ได้ 15 นะคะ 1,000 กรัม เท่ากับ1 กิโลกรัมแล้วนะคะ ต้องไปรวมกับกิโลกรัมแล้วนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่องกรัมก็จะไม่มีละ เพราะว่าเราจะไปรวมกับกิโลกรัม รวมอีก 1 กิโลกรัมนะคะ 15 บวก 1 ก็จะได้ 16 ก็ตอบ 16 กิโลกรัม ในข้อที่ 4 นะคะ 4 กิโลกรัม 650 กรัม น้อยกว่า 8 กิโลกรัม 500 กรัมอยู่เท่าไหร่นะคะ เราต้องเอา 8 กิโลกรัมเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะ 8 กิโลกรัมมากกว่า 4 กิโลกรัม นะคะ ก็ตั้ง 8 กิโลกรัม 500 กรัม ลบออก 4 กิโลกรัม 650 กรัม ก็ 500 ลบออก 600 ไม่ได้นะคะ ก็กระจายมา 1 กิโลกรัม นะคะ กระจายมา 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ 1,000 กรัมบวกอีก 500 ก็จะเป็น 1,500 กรัมนะคะ ข้างหน้าที่เป็น8กิโลกรัมนะคะ ถูกกระจายไปแล้วนะคะ1กิโลกรัมก็จะเหลือ7กิโลกรัม ทีนี้เราก็จะมาทำการลบนะคะ 1,500 ลบออก650นะคะ ก็0ลบ0 0ลบ5ไม่ได้ก็กระจายมาอีกนะคะ เป็น10 10ลบ5เหลือ5ข้างหน้าก็จะเหลือ4นะคะ เหลือ14 14ลบ6เหลือเท่าไหร่ เหลือ8นะคะ ก็จะเป็น850 7ลบ4นะคะ7ลบ4เหลือ3ตอบ3กิโลกรัม850กรัมนะคะ3กิโลกรัม850กรัม ค่ะ ต่อไปในหน้า146นะคะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะ ในหน้า146นะคะ หน้า146ก็จะเป็นการบวกลบนะคะ แสดงวิธีทำการวัดน้ำหนัก ดูข้อที่5นะคะ9กิโลกรัม200กรัม รวมกับ6กิโลกรัม800กรัมนะคะ เราก็จะมารวมในช่องกรัมก่อนนะคะ200บวก800ก็จะได้เท่ากับ 1,000 นะคะ ได้เท่ากับ 1,000 ต่อไปก็9บวก6นะคะ ได้เท่ากับ15นะคะ ได้เท่ากับ15ทีนี้ 1,000 กรัมเท่ากับ1กิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปรวมกับช่องกิโลกรัมด้วยนะคะ ก็จะได้16กิโลกรัมนะคะ ช่องกรัมก็ไม่มีละ พอไปรวมข้างหน้าแล้วนะคะ ไปรวมกิโลกรัมแล้วก็ตอบ16กิโลกรัมค่ะ ต่อไปในข้อที่6นะคะ10กิโลกรัม100กรัมมากกว่า7กิโลกรัม400กรัมอยู่เท่าไหร่นะคะ ก็มาลบกัน100ลบ400ไม่ได้นะคะ ลบไม่ได้แล้วก็ต้องกระจายจากกิโลกรัมมา1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม 1,000 กรัมมารวมกับที่มีอยู่100ก็จะเป็น1,100 กรัมนะคะ 1,100 กรัม10กิโลกรัมกระจายไป1แล้วนะคะ ก็เหลือ9กิโลกรัมค่ะ เราก็จะมาลบกันนะคะ 1,100 ลบ400นะคะ 400ก็จะเหลือ700 9ลบ7เหลือ2นะคะ ก็ตอบ2กิโลกรัม700กรัม ต่อไปในข้อที่ 7 ค่ะ 8 กิโลกรัม 50 กรัมนะคะ รวมกับ 18 กิโลกรัม 950 กรัม ได้เท่าไหร่นะคะ รวมในช่องกรัมก่อนนะคะ 50 รวม 950 ก็จะได้ 1,000 กรัม 8 บวกกับ 18 ได้ 26 นะคะ 1,000 กรัมนะคะ เราก็จะมารวมเป็น 1 กิโลกรัมนะคะ ก็จะได้ 27 กิโลกรัม ตอบ 27 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปในข้อที่ 8 1 กิโลกรัม 550 กรัมน้อยกว่า 5 กิโลกรัมอยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็จะต้องเอา 5 กิโลกรัมเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วลบด้วย 1 กิโลกรัม 550 นะคะ 0 ลบออก 550 ไม่ได้ก็ต้องกระจายมานะคะ อันนี้ต้องกระจายกิโลกรัมมา 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ ต่อไป 5 กิโลกรัมถูกกระจายไป 1 ก็จะเหลือ 4 กิโลกรัม เราก็จะมาลบแล้วนะคะ 1,000 ลบออก 550 เหลือ 450 นะคะ 4 ลบออก 1 เหลือ 3 นะคะ ก็มาตอบ 3 กิโลกรัม 450 กรัมนะคะ ต่อไปในข้อที่ 1 นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนต่อไปนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบวกลบตามแนวนอน 21 กิโลกรัม 350 กรัม รวมกับ 11 กิโลกรัม 650 กรัม เป็นเท่าไหร่นะคะ เป็นเท่าไหร่ เราก็จะเอากรัมมารวมกันก่อนนะคะ 350 รวมกับ 650 นะคะ ก็จะได้ 1,000 กรัมพอดี เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัมนะเดี๋ยวต้องมารวมกับกิโลกรัม 21 บวกกับ 11 ก็จะได้ 32 32 บวกอีก 1 กิโลกรัมนะคะ ก็จะเป็น 33 กิโลกรัม ต่อไป 4 กิโลกรัม 750 กรัม น้อยกว่า 12 กิโลกรัมอยู่เท่าไหร่นะคะ อันนี้จะต้องเอา 12 เป็นตัวตั้งนะคะเนี่ย 12 กิโลกรัมเป็นตัวตั้งนะคะ 12 กิโลกรัม ลบออก 4 กิโลกรัม 750 นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าในช่องกรัมนะคะ ในหน่วยกรัมเนี่ย 12 กิโลกรัม 0 0 0 กรัม 0 กรัมเนี่ยลบ 750 เพราะฉะนั้นต้องมีการกระจายนะคะ ก็คือกระจายจาก 12 กิโลกรัมไปเป็น 1,000 นะคะ 1,000 เอาไปลบออกกับเนี่ย เอาไปลบ 750 นะคะ 1,000 ลบ 750 ก็จะเหลือ 250 นะคะ 12 นี่จะเหลือ 11 นะคะ 11 ลบออก 4 นะคะ 11 ลบออก 4 กิโลกรัม ก็จะเหลือ 7 กิโลกรัม 250 กรัมนะคะ ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็อธิบายแล้วก็เฉลยในหน้า 146 นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ตรวจสอบแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำไปแล้วนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะคะนักเรียนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ